안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง IVE กันนะครับ ล่าสุดนี้ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับสาวๆวง IVE หลังจากที่มีชื่อเข้าชิงในรางวัลสาขา Best Female Group นะครับจากงานประกาศรางวัล Genie Music Award นั่นเอง ในตอนแรกเนี่ย IVE นะครับมีชื่อเข้าชิงด้วยกัน 4 สาขานะครับจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้สาขาที่ 1 นะครับ Best Female Group สาขาที่ 2 Best New Female Group สาขาที่ 3 ได้แก่ Genie Music Popular Award นะครับแล้วก็สาขาที่ 4 นั่นก็คือ Best Female Performance นั่นเอง แต่ว่าในตอนนี้นะครับทาง Genie นั้นเนี่ยได้ถอด IVE นะครับออกจากรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลในสาขา Best Female Group Performance โดยสาเหตุนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงกับแฟนๆ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามงานประกาศรางวัลนะครับว่าเพราะอะไรทำไม IVE นั้นถึงถูกถอดชื่อออกไปจากรางวัลสาขานี้ แต่ว่าในรางวัลสาขาอื่นๆเองสาวๆวง IVE นั้นเนี่ยก็ยังมีชื่อเข้าชิงอยู่นะครับจากในตอนแรกมีชื่อเข้าชิง 4 รางวัลหรือว่า 4 สาขารายการด้วยกัน แต่ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ 3 รายการเท่านั้นนั่นก็คือ Genie Music Popularity Award นะครับแล้วก็ Best Female Group อีก 1 สาขารางวัลก็คือ Best New Female Group นั่นเอง โดยในตอนแรกนั้นนะครับทาง Genie เนี่ยได้มีการลงรายชื่อผู้เข้าชิงในรางวัลสาขานี้เอาไว้นะครับด้วยกันทั้งหมดอยู่ 5 วง นั่นก็คือ Blackpink, aespa, Red Velvet, Twice แล้วก็ IVE นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดโหวตไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทาง Genie ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับถอด IVE ออกจากการเข้าชิงรางวัลสาขาครั้งนี้ และก็มีการปรับเปลี่ยน line up หรือว่าปรับเปลี่ยนผู้เข้าชิงใหม่นะครับ โดยผู้เข้าชิงใหม่ในตอนนี้นะครับในรางวัลสาขานี้นั่นก็คือ aespa, Blackpink, Red Velvet, Twice แล้วก็ G-Idle ซึ่งในล่าสุดนี้ Genie ก็เปิดโหวตใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรีเซ็ตทุกอย่างใหม่แล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปโหวตกันใหม่ โดยมีผู้เข้าชิงใหม่ล่าสุดก็ตามที่เราบอกไปนะครับ aespa, Blackpink, Twice, Red Velvet แล้วก็ G-Idle แฟนๆหลายๆคนเนี่ยต่างสงสัยแล้วก็งงกันนะครับว่าทำไมจินนี่ถึงทำแบบนี้ ถ้าหากว่า line up หรือว่าคนที่เข้าชิงในรางวัลสาขานี้มีรายชื่อผิดก็ไม่น่าจะนำรูปหรือว่านำมาเปิดโหวตให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันแล้วก็ได้ดีใจกันไปก่อนหน้านี้ และการที่ดึง IVE ออกไปโดยไม่ชี้แจงเหตุผลอะไรเลยนั้นทำไมถึงทำแบบนี้แฟนๆเนี่ยรู้สึกไม่โอเคกันมากๆเลยนะครับจะบอกว่า IVE นั้นเป็น rookie เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเดบิวต์มา อันนี้เนี่ยแฟนๆก็บอกว่าเหตุผลนี้คงไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว ซึ่งแฟนๆก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่า IVE เนี่ยก็มีผลงานที่ดีมากๆ แล้วก็โดดเด่นมากๆ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งวงในเจเนอเรชันที่ 4 ที่ผลงานเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลย IVE เนี่ยมีชื่อเข้าชิงถึง 4 สาขารางวัลด้วยกันนะครับ แฟนๆเนี่ยก็บอกว่าถ้าหาก IVE เนี่ยได้เข้าชิงทั้งหมดก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยที่จะสามารถคว้ารางวัลในแต่ละสาขามาได้ แต่ในตอนนี้นั้น IVE ก็เหลือเพียงแค่เข้าชิง 3 สาขารางวัลเท่านั้นแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมารอดูกันดีกว่าว่าทางงานประกาศรางวัลนั่นก็คือจินนี่จะออกมาพูดถึงสาเหตุที่ถอด IVE ออกจากการเข้าชิงรางวัลสาขา Best Female Group Performance นี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าในตอนนี้แฟนๆหรือว่าเหล่าไดบุนั้นรอคอยคำชี้แจงจากทางงานประกาศรางวัลแบบแน่ชัดแล้วก็แน่นอนว่าสาเหตุหรือว่าเหตุผลนั้นคืออะไรสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าใคร มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวหรือว่าข่าวนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง